แกมาเนียนเชยพองพันเนียนบอกกับข้าเจ้าเชยจ้ะเก็บสายเก็บสายจ้ะแม่จ้าขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณ ยินดีต้อนรับจ้ะพ่อจ๋าขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณมากมายนะจ้าพ่อสมัยเนาะ หูจักพ่อสมัยกับตั้งแต่โดนละจ้ะแต่พองพองพันเฮ็ดได้ประมาณจ้ะยาวไปแป๊บเดียวก็จะหนึ่งชั่วโมงแล้วมีหมู่ออกหมู่คุยกับแป๊บเดียวจ้ะพี่น้องจ๋าไม่นานเกินรอจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่หิวข้าวก็อย่าอย่าลืมกินก๋วยเตี๋ยวด้วยพี่น้องดวงใจเนาะขอบคุณจากใจจ้ะหลายๆคนต้องต้องการคอมเมนต์ให้ข้าเจ้าก็เนาะข้าเจ้ายังค่อยสิไปต่อได้ถ้าบ่เฮาบ่กันหลายๆคนเพิ่นก็สิบ่ไปต่อจ้ะ สวัสดีจ้ะพี่ลินยาขอบคุณหลายๆจ้ะพอสมัยไทยแก้วกับสวัสดีครับคุณนี้ หีบเจนตีเนาะพอสมัยกับสวัสดีแม่นี่เช่นกันจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณสวัสดีคุณแม่วิไลเช่นกันจ้ะ love มากมาย love มากมายสวัสดีจ้ะแม่วันทองขอบคุณหลายๆจ้ะแม่จ๋าเห็นโปรไฟล์เด้งมากกับขอบคุณหลายๆเนาะ <coughs> เห็นแต่ แม่นิดกับสวัสดีค่ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะ เก็บ เก็บสายตาแล้วแสดงว่าพองพันต้องไปเขางานกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวก็สิไป <coughs> ก็ขอบคุณทุกดวงตาดวงใจเด้อมามาพอกับพองพันเนาะพองพันตอนนี้ก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนก็อาจสิไปบ้านแม่มาริวันเนาะแม่มาริวันก็ขึ้นชนกันกับพองพันเนาะพองพันทุกดวงตาดวงใจเด้อจะเด้อหนึ่งชั่วโมงยาวไปซ้ำนั่นละจ้ะเนาะขอบคุณมากมายจ้ะผู้ใดผู้ใดได้ตั้งค่ามื้อนี้ก็ยินดีนำเด้อพี่น้องจ้ะยินดีด้วยจ้ะแยกย้ายไปเนาะกอดๆกันไปต่างคนต่างสำเร็จพี่น้องจ้ะจับไม้จับมือสวัสดีคุณวันทองจ้า แม่แม่จันพ่อกับสวัสดีแม่วันทองจ้า พ่ออามอนกับพ่อสมัยเนาะ สวัสดีครับคุณสมบัติเนาะแม่ใหญ่ๆสวัสดีแม่สมบัติพี่สมบัติจ้ะแม่บัวกับแม่จ้าแม่จ้ะ แดงมากจ้ากับสวัสดีพ่ออมรเทพเช่นกันจ้ะพองพันเบิ้งอันแบตกันเนาะแบตเต็มไปแบตเต็มแล้วพองพันก็เสียถอดแบตออกเด้อบัดนี้เด้อ ถอดแบตออกก่อนจ้ะเดี๋ยว ในช่วงถอดแบต สวัสดีจ้าคุณโรเบิร์ตขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณมากมายนะจ้าที่แวะเข้ามาเปิดตาเปิดใจให้พองพันเนาะ ขอบคุณจ้าเที่ยงจ้าพ่อจ๋าขอบคุณหลายๆสวัสดีครับมาแล้วพลังใจพลังบวกขอบคุณหลายๆจ้าคุณพ่อจ๋ากราบงามๆจ้า อยากไปพอหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นละจ้าช่วง สวัสดีจ้าพี่ลินยาขอบคุณหลายๆจ้าพอสมัยไทยแก้วกับสวัสดีครับคุณนี้ หีบเจนตีเนาะพอสมัยกับสวัสดีแม่นี่เช่นกันจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณกับอันแม่จันพ่อเด้อแม่บัวจ้า คุณวิไลก็สวัสดีจ้าคุณสมบัติเนาะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีพี่บาทเด้อคุณวิไลทองจันทร์จ้าสวัสดีพี่บาทเช่นกันจ้าขอบคุณหลายๆปังๆร่างที่มีพระพุทธเจ้า ใช้ประจำโอ้จ้าร่างนั้นพองพันยังบ่ท่านเห็นจ้าพ่อจ๋าร่างที่มีพระพุทธพองพันยังบ่ท่านเห็นจ้าพ่อจ๋ามาขึ้นเปิดบ้านเบิงจากชั่วโมงหนึ่งก็เลยนอนจ้าพ่อจ๋าขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อที่เขามาเปิดตาเปิดใจพองพันจ้า <coughs> ตอนนี้พองพันอยู่เห็นเขากินน้ำจ้ะแม่จ้า สวัสดีครับคุณสุนทรัตน์ขอบคุณหลายๆจ้าคุณพ่อสมัยสวัสดีแม่สุนทราเช่นกันเนาะขอบคุณหลายๆจ้าทักทายทักทายเมามอยกันคือเก่าเหมือนเดิมหนึ่งชั่วโมงยาวไปคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะแป๊บๆก็จะชั่วโมงแล้วล่ะพี่น้องจ้าข้าวเดียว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  นี่กระแดดอ่อนๆจ้ะพี่น้องจ้า อันพอมองกับสวัสดีแม่วราพรแม่วราพรกับแม่ตุ่มนี่คนเดียวกันบ่จ้าก็ขอบคุณหลายๆเด้อเด้อขอบคุณมากมายนะจ๊ะสวัสดีน้องไล่จ้าขอบคุณมากมายนะจ๊ะน้องไล่เนาะไป ไหว้พระทำบุญกินข้าวนอกบ้านเนาะประมาณนี้จ้ะวิไลทองจันทร์สวัสดีค่ะแม่วิไลทองจันทร์ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะเนาะ <coughs> แม่จันพ่อกับหมอมวยหมอมวยพี่น้องจ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากใจเด้อจ้ะเด้อจากใจดวงน้อยๆของพองพันพี่น้องจ้า ช่วงหาโมงบ่ได้เข้าไปหาผู้ใดบ่ได้ทักทายผู้ใดก็ขอโทษขออภัยจะเบ็ดเบิดเคียวเพิ่นคนที่สำเร็จแล้วหรือคนอยู่บ่ทันสำเร็จต้องการกำลังใจคือกัน ทุกคนคือกำลังใจกำลังใจที่ดีคือกำลังใจให้ตัวเองพี่น้องจ้า สวัสดีหาหกเดือนบ่ทันหอดหาหกเดือนจ้ะยาวไปแม่จะแม่จะพออมอนยาวไปเนาะพ่อเนาะไม่ต้องสนใจมาสองล่างขอบคุณหลายๆจ้ะพ่อจ๋าขอบคุณสิงสวัสดีค่ะคุณเจริญเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะแม่จันพ่อสวัสดีคุณวิไลจ้าทักทายตอบกลับกันไปขอบคุณหลายๆจ้ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่กินข้าวกันหรือยังเนาะกินข้าวพองพันหนาสีเกาะพ่ออยู่ในเสือที่ว่าบ่ลายเนาะ ในโปรไฟล์ที่เสื้อไม่ลายพองพันหนาสิเกาะพ่ออยู่บ้านนี่เนาะ เนาะกสิขอบคุณมากมายนะจ้า เลิฟๆทุกโปรไฟล์จากขอบคุณจากใจจ้ายาวไปยาวไปอมรเทพสวัสดีจ้าคุณอมรเนาะ <coughs> พี่วันกับสวยยังเปิดตามองเห็นในพองพันอยู่เนาะขอบคุณหลายๆจ้าแม่บัวแม่บัวกับสำเร็จแล้วเนาะขอให้แม่บัวปังๆนะจ้าทุกคนทุกท่านก็ยินดีนำเด้อปองพันก็ยินดีพ่อสมัยสวัสดีแม่บัวจ้าสวัสดีครับยายบัวยังจ้าพ่อทานข้าวเช้าเมื่อสายๆจ้าขอบคุณจ้าแม่จ้าถ้ากินตอนสายตอนอันตอนบ่ายๆก็กินเด้อแม่ พี่วันกับสวัสดีแม่เยื่อใยจ้า แม่จันพ่อสวัสดีแม่เยื่อใยค่ะแม่เยื่อใยสวัสดีไอ้คำคิดขอบคุณหลายๆพ่อเจริญกับสวัสดีคุณสมสิงห์สวัสดีค่ะคุณเจริญเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะแม่จันพ่อสวัสดีคุณวิไลจ้าทักทายตอบกลับกันไปขอบคุณหลายๆจ้ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่กินข้าวกันหรือยังเนาะกินข้าวกับผู้ใดเนาะ ตอบกลับทุกคนนะจ้ะเด้อขอบคุณมากมายจ้า พ่อเจริญกับสวัสดีคุณวิไลขอบคุณหลายๆจ้ะ พี่จ้าสวัสดีจ้าบอสใหญ่ใจกระพริบเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะคุณโรเบิร์ตเนาะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าอ้ายขอบคุณหลายๆจ้ามื้อนี้สิงห์สวัสดีค่ะคุณเจริญเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะแม่จันพ่อสวัสดีคุณวิไลจ้าทักทายตอบกลับกันไปขอบคุณหลายๆจ้าเด้อพ่อพ่อแม่แม่กินข้าวกันหรือยังเนาะกินข้าวนะจ้าจังว่าได้เฮ็ดงานทุกมื้อถ้ามื้อใดหยุดก็คือว่าขาดรายได้พี่น้องจ้าส่วนงาน stream งานเรียวนี่ก็ยังอีกนานจ้ะพี่น้องจ้าอีกโดนอีกนานจ้ะทั่วสิได้ของเพิ่นบ่ได้ยคุณ เอ ไอ ขอบคุณ Facebook ที่ดันพองพันไปขึ้นหน้าฟีดพอสมัยและเขาไปขึ้นหน้าฟีดเพื่อนๆทุกคนเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาย้อนหลังให้พองพันนำจ้าสิบสามใบเทาไม่นานเกินรอ ขอบคุณจากใจจ้า ไม่นานเกินสาครเนาะก็สิประมาณนี้แหละจ้ะมื้อนี้ผู้ใดอันมื้อนี้ผู้ใดได้หยุดผู้ใดได้ไปเที่ยวก็โอเคเลยจ้ะมื้อนี้ก็ได้เป็นแบบว่าจังไดเพิ่นเอิ้นว่าจังไดล่ะเลี้ยงใจก็ขอบคุณหลายๆจ้ะแต่ว่าในนี้ก็สิเกินหาอยู่ดอกพี่น้องจ้าแต่ว่าหน่วยตาขึ้นแค่หาก็บ่เป็นหยัง ย่างไปคือเก่ามวลซื่นโฮเซียวเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะใช้ให้มีคุณค่าจ้า น้องไล่กับสวัสดีแม่ตุ้มเช่นกันจ้าขอบคุณมากมายนะจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณทุกดวงดาวดวงใจพอสมัยกับกำลังใจดีๆจ้าพ่อจ้า รับกำลังใจจ้ะพ่อขอบคุณหลายๆจ้าคนที่สำเร็จแล้วหรือคนที่บ่ทันสำเร็จต้องการกำลังใจคือกัน ทุกคนคือกำลังใจกำลังใจที่ดีคือกำลังใจให้ตัวเองพี่น้องจ้า สวัสดีไป ไหว้พระทำบุญกินข้าวนอกบ้านเนาะประมาณนี้จ้ะวิไลทองจันทร์สวัสดีค่ะแม่วิไลทองจันทร์ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะเนาะ <coughs> แม่จันพ่อก็ขอบคุณทุกโปรไฟล์นะจะเด้อขอบคุณมากมายนะจ๊ะเปิดดวงตาเปิดคาการมองเห็นคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะ <coughs> ย่างไปคือเก่าพองพันต้องเบิ่งนาฬิกาเรื่อยๆเพราะว่า เที่ยงห้าสิบห้าพองพันต้องไป พาครอบครัวไปกินข้าวนอกบ้านจ้ะพี่น้องจ๋าเยื่อใยเก็บพันยินดีมากครับ คุณเยื่อใยเนาะพอสมัยก็ตอบกลับแม่เยื่อใยจ้ะ ยินดีที่ขอบคุณมากมายนะจ๊ะทักๆกอดๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะทุกคนทุกท่านก็ต่างคนต่างมีเครื่องไม้เครื่องมือครบแล้วก็ขอให้ปังๆพ่อๆแม่ๆทุกคนปังๆทุกคนทุกท่านเลยจ้ะเนาะก็สิประมาณนี้แหละจ้ะมื้อนี้ผู้ใดอันมื้อนี้ผู้ใดได้หยุดผู้ใดได้ไปเที่ยวก็โอเคเลยจ้ะมื้อนี้ก็ได้ เป็นแบบว่าจังไดเพิ่นเอิ้นว่าจังไดล่ะ <coughs> อากาศดีจ้ะอากาศบ่ร้อน เหมาะกับการไปย่างเที่ยวไปเฮ็ดบุญ ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเนาะช่วงเที่ยงนี่หลายๆคนพี่น้องจ้ะ เที่ยวเพิ่นจะขอเปิดประตูให้น้องแมวกัน อ๋อ สวัสดีรอบห้องจ้าสวัสดีจ้าพี่วัดเป็นกำลังใจให้นะจ้าเลิฟมากมายพี่สาวแม่ <coughs> แม่จันพ่อนขึ้นรอบใดอีกจ้าแม่ก่อนพอน่ะนะจ้าเนาะก็บ่เป็นหยังจ้ะพ่อจ้าแต่ว่าพ่ออลี่เรายังเปิดพัดลมเปิดอันอีหยังเนาะเปิดอันเราเอาเสียงมาอันเราก็เข้าใจเฮ็ดอีหลีจ้ะเนี่ยให้พองพาสิตกเวทีบ่บุเดี๋ยวเด้อ ถอดแบตบางเทียมือมีมือหนึงถอดแบตเกือบตกเวทีจ้ะพี่น้องจ้ะเฮงๆปังๆทุกคนจ้าเนาะพี่สมบัติกับสวัสดีครับบอกเออบ่หิวข้าวก็กินก๋วยเตี๋ยวจ้ะบ่กินก๋วยเตี๋ยวก็หาผลไม้หลากไม้มากิน แก้อันให้มันอยู่ท้องไปก่อนจ้ะจะเป็นกล้วยน้ำว้าแห้งดีจ้ะเนาะอดุลขอบคุณหลายๆจ้ะพ่อจ้ะ <coughs> ขอบคุณมากมายจ้าคุณพ่ออดุลพองพันธ์กลับมายืนยันตัวตนไลฟ์สดสะสมหกหมื่นนาทีคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะ ขอเกียรติพันธ์สวัสดีครับคุณเยื่อใยเนาะพอสมัยกับสวัสดีแม่เยื่อใยเช่นกันจ้าแม่จุ๋มเยื่อใยเนาะก็ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณมากมายนะจ้าขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจแรงสนับสนุนให้ กินข้าวกันยำปลากระป๋องทางอัน ทางปลาจีนฝนตกบ่พอจ้าทางปลาจีนฝนตกบ่จ้ารับกำลังใจเด้อพ่อเด้อ รับกำลังก็จะแบบว่า บ่เป็นหยัง อันนั้นคือแรงผลักดันของเฮาเนาะพองพันก็เคยถือเด้อจะเด้อสำหรับคนที่ว่าเล่นเลียวเล่น ไม่นานเกินรอเนาะ ความสำเร็จบ่บ่เกินความพยายามของคนเนาะพ่อเนาะ แม่นจ้าพ่อแม่นจ้าลุยต่อไปใจจ้า ทักทายมามอยกัน คือเก่าเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ้าทักทายเหมือนเดิมพี่ว่านกับสวัสดีคุณพ่อเจริญเช่นกันจ้าสวัสดีค่ะคุณเจริญนะปังๆทุกคนทุกท่านเด้อจะเด้อกินข้าวกินน้ำเด้อจะเด้อช่วงพักเบรกพักเที่ยงจ้ะ <coughs> ผู้ใดมีคนคือใจแลกใจพี่น้องจ๋ามีใจให้กันก็ไปหากันเห็นกันก็แวะทักทายจ้ะไม่เป็นไรเนาะพี่น้องเนาะเห็นกันก็แวะทักทายจ้ะมีใจก็ตามไปตามมา สวัสดีทักทายจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ายายบัวรักกรรมสวัสดีจ้าแม่เยย่าสวัสดีแม่อันแม่อันจ้ะอยากไปแป๊บเดียวก็จะหนึ่งชั่วโมงแล้วมีหมู่ออกหมู่คุยกับแป๊บเดียวจ้ะพี่น้องจ๋าไม่นานเกินรอจ้ะถ้าผู้ใดบ่หิวข้าวก็อย่าอย่าลืมกินก๋วยเตี๋ยวด้วยพี่น้องสวัสดีจ้ะพี่สาวปังๆนะคะ กินข้าวกินน้ำแล้วป่ะพี่สาว กินข้าวแล้วป่ะเจ็ดโมงครึ่งกับข้าวเจ็ดโมงครึ่งเลิกงานหกโมงครึ่งพองพันก็เลิกหกโมงครึ่งคือกันจ้ะพี่น้องจ้ะช่วงพักเบรกพักเที่ยงพองพันกับพักเบรกพักเที่ยงคือกัน เข้าบ่ายโมงบสาครเนาะก็สิประมาณนี้แหละจ้ะมื้อนี้ผู้ใด